ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราจะพามาถ่ายเบิ่งอั่นกุ้ยช่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หรือบ่ก็คือผักแป้นบ้านเรานี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือส่วนที่ข้อยตัดตั้งแต่อาทิตย์ก่อนน่ะค่ะพี่น้อง ข้อยตัดแล้วเพิ่นก็ป่งขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง หลังจากเราตัดแล้วเราก็ใส่อั่นน้ำหมักจุลินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวเรานี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือ ส่วนที่เรากำลังรอตัดค่ะพี่น้อง อันนี้นะ เป็นหยังคือปลูกใส่ถุงดำบัดติ เพราะว่าข้อยว่าปลูกในถุงดำน่ะมันดูแลง่ายค่ะพี่น้อง ดูแลง่าย อั่น ดูแล อั่น หญ้าก็บ่ค่อยขึ้น หรือว่าคันหญ้าขึ้นเราก็รกออกง่ายค่ะพี่น้อง เราก็รกออกง่าย หลังจากเราตัดแล้วเราก็ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ใส่ขี้งัวจักหน่อยค่ะพี่น้อง เราก็รดน้ำ รดน้ำลงไปค่ะพี่น้อง สำหรับผักแป้นนี่ข้อยก็ปลูกหลายอยู่เดะค่ะพี่น้อง ข้อยปลูกใส่ถุงดำหั้นนะ คือว่าปีก่อนนั้นข้อยก็ปลูกใส่ อั่น เป็นแปลงนี่ล่ะ บัดนี้ข้อยก็เลยเอามาลงถุงดำลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่ามันสิดูแลง่ายบ่นั่นนะพี่น้อง นี่เบิ่งใบเพิ่น ใบเพิ่นงามงามเดะค่ะพี่น้อง สำหรับผักแป้นข้อย ใบงามอีหลีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ใบเพิ่นก็ตัดก่อนรุ่นนี้ค่ะพี่น้อง ตัดก่อนรุ่นนี้ ตัดก่อนรุ่นนี้อยู่ แต่ว่านี่เบิ่งเพิ่นขึ้นมาใหม่นี่ ใบเพิ่นก็งามค่ะพี่น้อง เราก็ดูแลง่าย รด เรารดแต่น้ำเนาะ รดแต่น้ำ หลังจากเราตัดเราก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับใส่ขี้งัว ใส่ขี้งัวนำค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเราก็ปลูก ปลูกมะเขือค่ะพี่น้อง เราก็ปลูกมะเขือนำ ระหว่างแปลงนี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเรารดน้ำ น้ำจากถุงอะ มันจะมีปุ๋ยขี้งัวอยู่เนาะ มันก็จะไหลลงไป ก็พอดีมะเขือเราก็ได้กินน้ำปุ๋ยนำค่ะพี่น้อง แต่ว่ามะ ต้นมะเขือนี่ก็เป็นหมาก เป็นหมาก เป็นหมากตลอดค่ะพี่น้อง เบิ่งอันนี้ก็คือหมากแก่เพิ่น ข้อยก็สิเก็บไว้แล้วก็จั่งเอาไปกาอีกค่ะพี่น้อง คือว่ามะเขือนี่เป็นตลอดค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกเพิ่น เป็นตลอด เพิ่นได้กินปุ๋ยเนาะ ข้อยก็เก็บตลอดค่ะพี่น้อง มะเขือน่ะเก็บซุบเก็บอิหยังตลอดเลยค่ะพี่น้อง ข้อยปลูกนี่ก็มะเขือนี่ก็ปลูกไว้กินเจ้าของหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เป็นตลอดค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่น เบิ่งดอกเพิ่น สำหรับต้นมะเขือ เป็นหมากตลอดเลย ได้เก็บกินตลอดค่ะพี่น้อง ต้นมะเขือใน ในแปลงผักกุยช่ายค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งใบเพิ่น อันนี้ข้อยก็ตัด ข้อยตัดมื้อ มื้อเช้าค่ะพี่น้อง เอาไป เอาไปผัด เบิ่งอันนี้ก็คือต้นมะเขือ ผักแป้นถุงดำค่ะพี่น้อง โซนทางพู้นข้อยก็ปลูกใส่ถุงดำคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าโซนทางนี้ข้อยปลูกไว้อยู่สองแปลง แต่ว่าแปลงนั้นก็จะเป็น อั่น ต้นหอม ค่ะพี่น้อง ข้อยพามาเบิ่งใบกุยช่าย เบิ่งพี่น้องว่าใบใหญ่บ่ค่ะ นี่เบิ่งใหญ่คักเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่ง กุยช่ายสองแปลง และอันนี้ก็ข้อยก็ปลูกใส่กระถางไว้ค่ะพี่น้อง ข้อยก็ปลูกใส่กระถางไว้ แบบว่ามันยังบ่ทันได้แข็งแรงคักปานใดค่ะพี่น้อง โซนทางนี้ข้อยหา ข้อยเพิ่งปลูกค่ะพี่น้อง ต้นเพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้แข็งแรงปานใดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเพิ่งปลูก ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยพามาเบิ่งที่ข้อยปลูกค่ะพี่น้อง ใบกุยช่ายงามคักอีหลี คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ติดตามให้ข้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเฮ็ดคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง ข้อยเปิด YouTube ใหม่นำค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ